สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพาชมรถกระบะสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ นั่งกันสบายๆค่ะ อีซุซุดีแม็ค SLX สี่ ประตูนะคะ เป็นรถปี ศูนย์สาม เครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบค่ะ ปั้มสายเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้านะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ ราคามีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะทุกท่าน ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดลดได้อีกนะคะ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ วางเงินดาวน์ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ และผ่อนเดือนละ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จำนวน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ รถคันนี้อยู่ในตัวเมืองราชบุรี อยู่แถวแถวโลตัสค่ะ สี่ ประตูนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า แผงประตูสวยไม่มีรอยแตก ภายในสะอาดค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมรถทดลองขับนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยเจรจานัดหมายกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางเราเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกัน เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ เพราะอย่างนี้ประโยชน์ของท่านเองนะคะ ท่านควรเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ